อุ้ยคือผิวครับแกว่าอุ้งอิงอุ้งอิงเอ้ย
พี่บอ นะ
ลดน้ำหนักใจหน่อยได้ลูก
นั่นละ
หน้าพึ่งออกพึ่งออก
นี่
อยู่พี่จ้า
พูดแม่อุ้งอิงเนี่ย
เอ๊ะ
อันนี้มันยืด
ใครมันถอดได้เสียอุ้งอิงใส่เบิ้งอยู่ดอกว่าเสียตัวนี้มันเป็นยังไงใส่แล้ว
เออ
ซัมเบอร์แม่หุบ
จะมาใส่ต่อพอ
เป็น
ต้องผ่าห้องเสร็จแล้ว
มายืนเบิ้งนี่ดูหน่อย หน้าคนกับหน้าลูกซ้ำกันบ่แล้ว หน้าใหญ่กว่า
ตาขนุนอายุ
ไม่หยัง
ยืนแยกกันไปลูก
ยืนแย่งกันไหม
เจ้าคนนึง
เป็นหยัง
แยกกัน วันหน้าพี่น้องครับชื่อเลขเลยนะครับเด้อ
ตัวไหน
นี่เลย
107
คือวางสั่นเลย
เอามันเป็นจังไงมา
เอาคุณไม่บอกเป็นแน่นอน
โอ้107
แล้วก็อันนี้อีก ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ
มาอาจารย์ เดี๋ยวทีมงานรถแห่เตรียมตัวเลยนะครับเตรียมงานรถแห่เตรียมตัวเลยนะครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้สั่งพิเศษ
มันบ่มันสั่งพิเศษ
ยังไงครับ
มันเหลือแล้ว
อ๋อ
จักสิเป็นหยังกับว่าได้
เอาไป
ไปแล้ว
โอ้ยคือขึ้นหลายบ้างเนี่ย
พอนั่งหมด
มาเด้อไปแหลมเด้อขึ้นไปแล้วไปเครื่องบุญ
ไปใช่หรือบุ
เอา 3 2 1น่า
ขออนุญาตเทสซ่าก่อนก็แล้วกันนะคะเด้อ สาวยโสธรใจหงนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงไห้ปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแห่ แม่พระองค์หน้าพวงขันคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด้ ใจ พังพัง
ผู้ชมที่อยู่ข้างนอกครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้ยอะไรครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับผม
บนเรือนหงยามฝนตกพรำพื้นน้องนี่ยืนสะอื้นจนใจจืดหนาวคักแท้นอบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวลงมานอพ่อรู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้รอตาละลอลอลออยากฟังคนห้องมันเป็นจูจุดบั้งไฟแสนน้องนี่ยืนงอแง คือตอนที่ฟ้ามันเสือบ่ได้จากผู้ชายโอ้ยธรรมศาสตร์สักให้น้ำตาเขาบอกสัญญาให้เฮาคือ เสียงดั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 งตะละว่าดังดังที่มาลุงผู้ฟังคนดิ่งสนันเสียงดังดังที่มาลุงผู้ฟังคนดิ่งสนันพุ่งพยานไปแก่อยู่หันเลยอยากจะตายคือจังอายผู้ชายทั้งหลายเจ็บข้างหลังมาละทักทั้งมาละพี่ชายคนบอกเรียกคนหอกน้องคำบอกของเพื่อนพ่อกระเทินอยากเว้าในยามเช้าหัวค่ำ เป็นบั้งไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาลมลมละละลอยลอยไปตกใจให้ลมสลายโยทั่วชมลงพระดงบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยืนโอยืนโอยืนหอ เห็นพี่น้องสตามมาเดิน ใจสะเทือนก็มีมากวน ลมทวนทวนแน่ใจนี่นาง พักนางให้บางสวนแผน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเขามันห่วงใจเหงาหักเขามันห่วงสายลำทวนไหลเลื่อนไหลลอยไหลยาวๆลงเสียงของน้องของน้อยของน้องของน้องจะลงห้องไปสุดเสียงอยากฟังเสียงหัวใจของน้องผูกใจทอบังไฟแสนสุขให้ประโยชน์ฟังใจของอายหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ ขอบคุณนะคะ
เอาลองโฮเบิ่งลองโฮเบิ่ง นี่เห็นว่า
ไม่หยัง
พี่น้องเขามาเบิ่ง เห็นอุ๋งอิ๋งหน้าสดๆหน้าเป็นๆหน้าสดๆนี่
ครับผม มาช่วงนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับผมมาหอแล้วปั๊บเข้ามาเลยครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลย
แม่น เป้าเขามาเลยบ่ต้องโอเอและเวใจเขาที่หลังเขาควันก็คือเก่าราคาเดียวกัน
ไอ้ยุทธไอ้ยุทธ
นะ นะว่า
ไอ้ข่อยถามเจ้านะข่อยมีคำถามอยู่เด้
ถามมาเลย
ผู้หญิงกลัวอะไรที่สุดในโลก
ผู้หญิงอ่ะ
กลัวอกหัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กลัวผู้ชายทิ้ง
ไม่ใช่
บ่แม่นจ้า
ไม่มี
ฮะ
กลัวอย่างคะ
นี่จ้า
เก๋สรุปแล้วเนี่ยกลัวเธอนั่นแหละ เห็นไหมผู้หญิงเขาเป็นคนตอบเธอจะมีวิธีปฏิเสธไหม
มีสิ
แล้วเขากลัวอะไรล่ะ
ผู้หญิงกลัวที่สุดในโลกก็คือ กลัวอายุ40 ปีแล้วหาผัวไม่ได้จ้ะ
เขาคู่หมอนอิงแล้วจะน้อยเนี่ยกูว่า
เออ
ไอ้เก๋
เออ
ป้าดเอาเครื่องมาติดไปนะครับในเนี่ยเถอะเอา
ไม่ยังไง
ไปหามาใส่มาติดเนี่ยเอา
อุ้ยมือนึงข่อยไปห่างหนู
ได้จังได
ไปห่างหนูแล้วข่อย
สาวนิสา
ย่างกลับมา
อีหยัง
จะได้ต้อง
ซามอยู่ใส่เวิง
อยู่ว่องหนูข่อยเนี่ย
มึงฝ่าว่างดักมันนี่เนาะ
เออมันก็เป็นหลอกๆในจักหน่อย
นะ
ว้าย
เป็นผู้ใดนอกยืนอือคืออยู่นะ
ไฟหวาน
มาแล้ว
นี่เราถามที่ว่าผู้หญิงเขากลัวอะไรวะที่นี่
ถามคนนี้สิ
อย่า แล้วโบแล้วโบแล้วโบมาก็ต้องยานมันหักแขวแล้วล่ะหักแขวแล้ว
คน เว้ยเนาะ
หักแขวแล้ว
ตาอีหลายไอ้ถามเนี่ย
อุ้ยไอ้มาอีกแล้ว
อุ้ยจะมาไอ้ตอนมาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่
ไอ้อีกแล้วโอ้ย
มาพี่เนี่ยถามไม่หลานะ
ครับ
ปาดคือรอแท้ ข่อยมักจังซี่ละรุ่นล็อกหัวนมนี่ข่อยมักหลาย
ยาว
มาแบบเนี้ยคิดสั้นออกไป
นั่ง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 
จ้า
เสียใจ
หน้าใดไอ
เสียใจอ่ะ
ขนาดไอ้รอขนาดนี้ไอ้ยังบ่เสียเลย
เสียอย่าง
เสียความบริสุทธิ์
โอ้
ผู้อุดหนุนเสียอีหล่า
พ่อบุญโดดได้ไอ ไอยัก
แม่นเหมือนแม่นเหมือนได้บ่
แม่นเหมือนแล้วอันนี้เอามาเครื่องเดียวดิ
ปาด
ได้เสริมบ่
เอามาเครื่องเดียว ฮะ
ได้เสริมบ่
โอ้ยบ่ละเนาะพ่อแม่ให้มากคักๆสิมาเสริมจังใด
สิไปเสริมอย่าง นี่แต่สิตัดออก
บ่
หลายปวด
ปัดอีเฉยยาน
แต่ ใหญ่ บอกไปสุดอยู่เอ้า แล้วโบตัวมากับใครล่ะ
มาผู้เดียวพ่อ
อุ้ย
ผู้อื่นเพิ่นกำลังเปลี่ยนชุดอยู่
อี
สวัสดีพี่น้องค่ะ พี่น้องโคกสีมาย่านผัวขอเสียงแน่
โอ้
ขอเงินน้ำแน่
เอาขันมาเจ้าสันมอบหน้าที่ให้กับทีมงานประเทศรถแห่นะครับว่าจะเป็นวรชัยสอนศิลป์นะครับวันนี้สายเสียงใส